วันนี้นะคะ แจ่มจะมาดูเสื้อบาสพี่หนึ่งว่าพี่หนึ่งอ่ะมีเสื้อบาสกี่ตัวสั่งเสื้อบาสเก่งมากสั่งเสื้อบาสอีกแล้วนะ เข้าใจไหม
jomjamยึดช่อง
ฮัลโหล Hi โอเคค่ะ ทุกคนค่ะ สวัสดีพบกับช่อง PlayBasFun นะคะ วันนี้ แนะนำตัวก่อนแจ่มเองนะคะ แจ่มวันนี้แจ่มจะมาทำอะไร โอเค นั่งอยู่เฉยๆนะ วันนี้นะคะ แจ่มจะมาดูเสื้อบาสพี่หนึ่งว่าพี่หนึ่งอ่ะมีเสื้อบาสกี่ตัว เพราะว่า ตั้งแต่ที่รู้จักพี่หนึ่งมาคือสั่งเสื้อบาสเก่งมาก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  ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะ เดี๋ยวจะมานับดูว่าเสื้อบาสพี่หนึ่งมีกี่ตัวคืออยากรู้ว่านางมีกี่ตัวนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนหมาแย่งซีนเนาะ ก็คือจะไม่ให้ไปหยิบอะไรแล้วใช่ไหมจะนั่งอยู่ท่านี้ <laughs> มาเอาเปิดตู้กันเอาเปิดกรุนะคะ เปิดกรุเสื้อบาสพี่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้จริงๆแหละนะไม่ไปไหน โหทุกคนอยากจะให้กล้องมาซูมตรงนี้มากเลยอะโอ้ยเยอะมากอะ มาจะมานับดูว่ามีกี่ตัว โหไม่กล้ารื้อเลยขี้เกียจพับ โอ้ ยังไม่หมดนะเนี่ยลุกก่อนได้ไหม เร็วลุกก่อน โอ้ยเยอะมากอะ ลืมแนะนำตัวเลยผมชื่อไนกี้ครับพูดมองกล้อง ผมชื่อไนกี้ครับ ผมชื่อไนกี้ครับ มาทุกคนค่ะ โอเคตรงนั้นแหละยืนไว้นะ โหมันเยอะมากเลยอ่ะ นี่ทุกคนดูนี่คือกองเสื้อนะคะที่พี่หนึ่งสั่งมา CF มา เรามานับกันดูว่ามีกี่ตัวนะทุกคน มา 1 2 3 4 5 65นะคะ 65 66 67 68ตัวค่ะทุกคนค่ะแล้วก็ยังไม่รวมที่ยังไม่ได้ซักอีกนะประมาณสัก 2-3 ตัว มีเสื้อบาสประมาณ อ่ะ70ตัวได้นะคะไม่สิใช่ไหมประมาณนั้นนะคะถ้ายังไม่รวมกับตัวที่แบบว่ายังไม่ได้ซักเยอะมากเยอะอะไรขนาดนี้เยอะมาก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  คือไม่รู้ว่ามันเป็นปกติไหมคือ ที่มันเยอะเพราะว่าอะไรมีช่วงหนึ่งอะพี่หนึ่งอะบ้าสั่งมากบ้าแบบ ชอบไปประมูลแล้วเราก็อยู่ในกลุ่มที่เขาประมูลด้วยใช่ไหมทุกคนแล้วเวลามันเด้งมาแล้วก็เห็นไงว่าแบบตอนนี้เขาประมูลไปเท่าไหร่แล้วอะไรเราจะรู้ว่าสั่งเสื้อบาสอีกแล้วนะ
อีกแล้วนะ
ก็วันนี้ก็มานับให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ประมาณก็รวมๆในตะกร้าที่ยังไม่ซักอะ70ตัวอะทุกคนถือว่าเยอะไหมมันเยอะไหมช่วยมาคอมเมนต์ทีคือมันเยอะนะเยอะมาก70กว่าตัวแล้วนี่แบบว่าในอนาคตมันต้องมีเพิ่มมาเรื่อยๆเป็น100ตัวแน่นอน confirm ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนค่ะก็มาแบบพอแบบหอมปากหอมคอวันนี้ก็ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายพบกับช่อง PlayBasFun ได้นะคะแล้วก็เราจะมาอัพคลิปเรื่อยๆฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว เฮ้ย เขาไปแล้ว บ๊ายบาย